สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆวันนี้มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่โศภิตาห่างหายการทำคลิปการไลฟ์พาชมสวนไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เนื่องจากภารกิจหลายๆอย่างนะคะ งานรัดตัวค่ะ โศภิตาก็ขออภัยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามโศภิตานะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆมีปัญหาเกี่ยวกับต้นไม้หรือว่าอยากจะทราบต้นไหนเป็นยังไงสามารถทักมาสอบถามโศภิตาได้นะคะ และนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่โศภิตามาทำคลิปวันนี้นะคะ โศภิตาจะพาเพื่อนๆพี่ๆมารู้จักมาแยกไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียค่ะ ระหว่างหงสาจิรชัยและก็หงสาโมร็อกโคนะคะ เราจะมาดูลักษณะความแตกต่างของเขาว่าต้นไหนเป็นหงสาจิรชัย ต้นไหนเป็นหงสาโมร็อกโค ตามโศภิตาไปชมค่ะ สำหรับต้นแรกนะคะ เขาเป็นหงสาจิรชัยค่ะ สำหรับหงสาจิรชัยนะคะ โศภิตาขออนุญาตเอ่ยถึงหงสาจิรชัยก่อนนะคะ หงสาจิรชัยค่ะ ได้รับการพัฒนาจากผู้พัฒนาสายพันธุ์โดยคุณหนึ่งจิรชัยเล่งทองนะคะ เพราะฉะนั้นชื่อหงสาจิรชัยจึงเป็นที่มาของชื่อของเขานะคะ เพราะว่าคุณหนึ่งจิรชัยเล่งทองเป็นผู้ค้นพบหรือว่าเป็นผู้พัฒนาสายพันธุ์นั่นเองค่ะ สำหรับหงสาจิรชัยนะคะ มีความด่างที่สวยมากค่ะเพื่อนๆพี่ๆ ความด่างและความสวยของหงสาจิรชัยนะคะ เราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นมาชมลักษณะของใบของเขาก่อนนะคะ หงสาจิรชัยค่ะ ปลายใบเขาจะมนนะคะ อ่า ปลายใบมน ปลายแหลมเล็กน้อยนะคะ อ่า ตรงปลายใบค่ะ เขาจะหักงอคว่ำเข้าประมาณนี้นะคะ เหมือนกับ ใบเขาจะโก่งๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า จะแบบนี้นะคะ สังเกตดูได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นถ้วยเลยนะคะ ลายด่างบนใบมีความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ปลายใบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบยับยุยี่นะคะ ใบความกว้างของใบสม่ำเสมอค่ะ ใบยาวนะคะ แต่มีความกว้างที่สม่ำเสมอจนถึง ช่วงของหูใบเลยนะคะ ลำต้นค่ะ มีลำต้นสีเขียวเข้มนะคะ นี่ค่ะ และลักษณะที่เราจะมาดูว่าหงสาจิรชัยกับหงสาโมร็อกโคต่างกันยังไง นี่เลยค่ะ เรามาชม ตรงนี้จะเรียกกันว่าหูใบนะคะ เพื่อนๆพี่ๆหูใบค่ะสำหรับหงสาจิรชัยนะคะ จะเป็นสีเหลืองๆเห็นไหมคะ เหลืองยาวๆลงไปเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อนๆพี่กล้องโศภิตา อ่าไม่ค่อยจะชัดนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ อ่าตรงนี้นะคะ หูใบค่ะจะยาวเป็นเส้นสีเหลืองๆทั้งสองฝั่งยาวลงไปจนถึงลำต้นนะคะ และก็จะมีแทบมีทุกใบเลยนะคะนี่ค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นร่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเรียกหูใบนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ และมีทุกใบนะคะ เพื่อนๆพี่ให้ไปสังเกตดูนะคะ มีทุกใบค่ะ นี่ค่ะ ส่วนลายที่อยู่บนกาบก้านของเขานะคะ มีความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นหงสาจิรชัยหรือหงสาโมร็อกโคค่ะ เขาเกิดขึ้น จากการด่างเม็ดสีที่มีอยู่บนใบนะคะ ส่งผลให้กาบก้านเขามีลายด่างเหมือนกันได้ค่ะ แต่ลักษณะที่ต่างก็คือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ก็ลองไปสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านของเพื่อนๆพี่ๆกาบก้านเขาเป็นสีเหลืองแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองค่ะอ่าต้นนั้นก็คือหงสาจิรชัยนะคะ และนี่ก็ เป็นการดูลักษณะที่แตกต่างนะคะ ต้นนี้คือหงสาจิรชัย เดี๋ยวต้นต่อไปโศภิตาจะพาเพื่อนๆไปชม หงสาโมร็อกโคกันบ้างนะคะ สำหรับหงสาโมร็อกโคค่ะ นี่ค่ะโศภิตาก็มีหงสาโมร็อกโคด่างสวยๆด่างเทพๆอ่าอยู่นะคะ พื้นที่จะแออัดไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าพื้นที่ที่บ้านโศภิตามีน้อยนะคะ ก็เลยต้องนำน้องมาเบียดเบียดกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าหงสาโมร็อกโค เรามาดูลักษณะใบของหงสาโมร็อกโคก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปลายใบมนใบมีความหนานะคะ ปลายใบก็จะมีปลายใบแหลมเล็กน้อย แล้วก็ห่อห่อเหมือนกับหงสาจิรชัยเลยใช่ไหมคะ แต่ลักษณะ ความกว้างของใบจะแคบกว่านะคะ ใบจะไม่ใหญ่เหมือนหงสาจิรชัยนะคะ มีความแคบกว่าค่ะ แล้วก็โคนใบจะเรียวลงนะคะ เพื่อนๆพี่ โคนใบเขาจะเล็กเรียวนะคะ นี่ค่ะ โคนใบจะเล็กเรียวลงไปแบบนี้นะคะ อ่าจะไม่มีช่วงนี้จะไม่กว้างนะคะ จะแคบนะคะ ส่วนลายใบค่ะ เหมือนกับหงสาจิรชัยเลยนะคะ ก็จะมีลายที่แตกต่างกันไปค่ะ เม็ดสีเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีเทาและก็สีเขียวเข้มนะคะ เพื่อนๆพี่เป็นลายด่างที่มีความคล้ายกันค่ะ ส่วนลำต้นค่ะ ก็จะมีลำต้นสีเขียวนะคะ แล้วเรามาดูค่ะ ความต่างของเขาตรงหูใบนะคะ หูใบค่ะ เห็นไหมคะ หูใบตรงนี้นะคะ หงสาโมร็อกโคค่ะ จะเป็นสีเขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวทั้งสองฝั่ง อ่าไม่ไม่ได้มีสีเหลืองนะคะ อาจจะมีแต่ แต่เป็นลายด่างของเขานะคะ เพราะว่าปกติหูใบเขาจะเป็นสีเขียวทั้งหมดค่ะ สีเขียวนะคะ หูใบทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ส่วนลายด่างที่เห็นอยู่บนกาบก้าน ก็อย่างที่โศภิตาบอกนะคะ เกิดจากลายด่างและเม็ดสีที่มีอยู่บนใบของเขาค่ะ ก็จะด่างลงก้านได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ลักษณะที่เราจะต้องสังเกตคือหูใบนะคะเพื่อนๆพี่ๆนี่แหละค่ะ ก็เป็นวิธีการให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะว่าต้นไหนเป็นหงสาจิรชัย ต้นไหนเป็นหงสาโมร็อกโคค่ะ เราจะได้แยกไม้ถูกนะคะ จะได้เรียกชื่อเขาถูกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะโศภิตาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและที่ติดตามโศภิตานะคะ อยากทราบไม้ต้นไหนสามารถทักมาสอบถามโศภิตายินดีนะคะ ยินดีให้คำแนะนำและ ยินดีเข้ามาตอบให้ทางแชททุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวโศภิตาจะพยายามนำคลิป ความรู้ดีๆ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับรู้กันนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังสะสม ไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียนะคะสำหรับคลิปนี้โศภิตาบ๊ายบายก่อนนะคะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ